ตรวจสี่คนไม่ใช่สามคนตรวจเลือดเนี่ยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สามคนอีกคนที่ไม่ให้ตรวจเนี่ยเขาก็ใช้เขาก็ใช้สิทธิ์ของเขานะครับท่านก็ต้องไปเปิดกฎหมายดูนะครับวิธีพิจารณาความพยายามมาตรา143 11เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่าการตรวจเลือดเนี่ยต้องยินยอมนะครับต้องเป็นคดีที่โทษเกิน3ปีถ้าไม่ยินยอมก็มีข้อสันนิษฐาน1 2ี่ว่าไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในคดีผมยกตัวอ,อย่างให้ฟังนะครับเพราะฝากพี่น้องประชาชนว่า ตำรวจนะครับไม่มีตั้งทงการสืบสวนไม่เคยมีตั้งทงนะเราตัดสินหรือเราตั้งสมมติฐานหรือสรุปความเห็นเนี่ยของพนกักงานสวนเขาสรุปตามพยานหลักฐานที่มีเท่าที่เขาหาได้เขาตั้งคําถาม,ถามเช่นสมมุติเขาตั้งคําถามว่าแผลเนี่ยมันถูกใบพัดดหรือเปล่าเนี่ยเป็นการตั้งคําถาม,ถามส่วนเขาจะเห็นอย่างไรน็เป็นอีกเรื่องหนึง่งคนตอบก็ตอบว่ามันเข้ากันได้ ถ้าสมมุติว่าในที่เกิดเหตุเขาเจอมีดสักเล่มหนึ่งเขาอาจจะตั้งคําถามก็ได้ว่ามันเข้ากับมีดไหมหรือเจอขวานสักอันหนึ่งแต่ถามว่ามันมีไหมล่ะครับคืออันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนียซึ่งประเด็นพวกนี้ผมไม่อยากมาถกเถียงกันแบบนี้เพราะมันไม่จบหรอกพราประเด็นนี้มาก็ประเด็นนู้ประเด็นนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากฎหมายบอกว่าเอาละต่อไปนี้นะคดียา,ยาเนี่ยสามารถถกแถลงันเวทีสาธารณะได้อามากางัาตรงนี้มันก็จบแต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เขาให้ไปมีขบวนการมีขั้นมีตอนอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไปว่ากันในชั้นศาลซึ่งการพิจารณาคดีนคนในชั้นศาลมันมีกฎมีเกณฑ์มีกติกาแต่โลกโซเชียลไม่มีกติกามันเป็นกรณีพวกมากลากไปนะครับหรือบางครั้งเนี่ยการชี้แจงเนี่ยก็ขเข้าไม่ถึงเพราะว่ามันก็มีความสลับซับซ้อนของมันหรือการตั้งข้อสังเกตข้อพิรุธต,ตา่างๆเนี่ยคดีทุกคดีนะครับผมยืนยันมันมีข้อพิรุษมีข้อสังเกตข้อสงสัยเยอะแยะไปหมดมันมีเยอะแยะไปหมด แต่ถ้าจะคุยกันเนี่ยต้องคุยทุกประเด็นรวมๆกันไปก็เอาหลักฐานทุกชิ้นมามาดูไม่ใช่เอาแต่ชิ้นเดียวมาดูพูดหลายครั้งแล้วเรื่องนี้เนี่ยแต่หลายคนก็คงไม่เข้าใจนะครับการตัดสินอะไรเนี่ยเขาใช้วิธีชั่งน้ําหนักรวมเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันมีถ้ามันมีวีดีโอเห็นตอนตกน้ำมันก็จบแต่มันไม่มีเม,มื่อไม่มีเขาทำยังไงเขาก็เอาพยานหลักฐานทั้งหมดมาชั่งรวมกันไอ้ข้อสงสัยนะครับก็มีทั้งนั้นแหละใครก็สงสัย อยู่ดีๆบอกไปขี่ท้ายเรือคนก็สงสัยผมก็สงสัยมันมีข้อสงสัยแต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มต้นมาเชื่อหรือไม่เชื่อนะเขาเริ่มต้นว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก่อนนะครับ<ท>แล้วก็ถ้าอันนี้เป็นไปไม่ได้อันนี้เป็นไปได้เอามารวมๆกันแล้วเขาถึงชั่งน้าหน,นักแล้วเขาก็สรุปมาแบบนี้สรุปมีความเห็นว่าผู้ต้องหาเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้มีความประมาททาให้เกิดเหตุน,นี้เขาก็สั่งฟ้องไป,ไปอันนั้นคือข้อสรุปของเขานะครับภายใต้ ภายใต้อะไรภายใต้หลักฐานที่เขามีในมือนะครับผมก็ย้ําว่าสรุปในหลักการเนี่ยก็คือว่าการจะคุยกันให้จบถกกันให้จบเถียงกันให้จบไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญอะไรก็แล้วแต่นี่นะขอให้มันเป็นไปตามกระบวนการนะครับท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยท่านเดินตามกระบวนการท่านไม่ถูกใจท่านคิดว่ามีกระบวนการทุจริตท่านแจ้งความเราก็ยินดีสอบสวนแม้กระทั่งจะไปแจ้งความผมผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ว่ากันไปตามข้อกฎหมาย นะครับเพราะบรรดาข้าหวนเขาก็เป็นอิสระในเรื่องของเขานะครับก็อยากจะให้ทำเห้าใจพี่นองประชาชนด้วยคือตอนนี้ก็จะหยิบข้อตรงนู้นตรงนี้บางทีก็วนซ้ําไปซ้ำมาอยู่นะครับหรือบางเรื่องเนี่ยก็ชี้แจงแล้วแต่กไ็ไม่ไม่ถูกใจกันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางหรอกครับที่มันจะไปทําให้ทุกคนพอใจได้ตํารวจตอบคําถามทุกคําถามไม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้นะแต่มันอยู่ที่ว่ามีข้อจํากัดว่าตอบไปแล้วคนมีคนได้คนเสีย ในท่านสอบในท่านพิจา,ารณาคดีองศารตอบไปแล้วมีคนได้เปรียบเสียเปรียบตอบไปแล้วแล้วไม่เคลียร์เพราะว่าตอบประเด็นนี้มันต้องโยงป,ยนนป,ยนนประเด็นน,แบบนู้นประเด็นนั้นถ้าจะตอบต้องตอบ20สิประเด็นรวมกันแบบเนี้ยก็ไปตอบเรื่องเดียวเขาก็บอกเอ้ยทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้มันไม่จบหรอกครับนะครับก็ขอให้อดทนรอถ้าท่านเข้าใจถ้าท่านคิดว่ากระบวนการยุติธรรมประเทศไทยเป็นแบบนี้แล้วระบบระบบนะพูดถึงระบบนะถ้าท่านเชื่อมั่นในระบบก็ขอให รอให้ระบบมันทํางานของมันก่อนนะครับถ้าถ้ายังไม่พอใจกันก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับว่าจะเอายัใไงกันต่อตอนนี้มันก็ยังเดินไปอยู่นะครับท่านอยู่ในทั้นในการก็จะให้ความเคารพท่านท่านก็สั่งสอบมาเมื่อวานก็ก็ได้ทราบว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาส่งกึ้นไปแล้วนะครับเป็นเล็กๆน้อยอีกที่อาจจะมีการขยายความสอบเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่ยืนยันนะครับแต่จากการพูดคุยซักถามผมอาจจะมีอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ ถ้ามีเราก็ยินดีทําให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางคนะกรรมการว่าท่านจะมีความเห็นอย่างไรนะครับก็ขอให้กระบวนการมันไปส่วนคนที่คิดว่าโอ้มันมีกระบวนการกล่าวโทษมันมีคนการชั่วร้ายเลยท่านก็ว่าไปนะครับท่านจะไปกล่าวโทษตรงไหนก็พนักงานสวนเขาก็จะสอบให้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับขอให้เดินไปตามหลักการนี้ผมผมยืนยันนะครับแล้วถึงวันหนึ่งก็คลี่คลายไปเองก็ขอให้ให้เข้าใจว่ามันเป็นปรากฏการณ์ระยะหนึ่งของสังคมไทย ช่วงบางตอนที่คุณเฉรีย์ก็มีการพูดถึงนายมนุนโอเวก์เนี่ยว่ามีท่านเป็นเป็นเหมือนกับสายตรงอะไรเงี้ยมีการทักที่มันพูดครับผมเป็นผู้ธคามิชาตํารวจสองสกว่าคนลูกค,ค,คนก็เป็นลูกน้องทั้งนั้นแหละนะครับทุกคนก็มีเหตุมีผลส่วนตัวของเขาเขามีหน้าที่ของเขาเขาก็ทําไปถ้าเห็นว่าเขาทําไม่ถูกต้องอว่ามา ท่านครับมันมีคลิปที่คุณิยามาแถลงเนี่ยเอาหลุดมาตรงนี้มีการตรวจสอบหรือเปล่าครับท่านครับตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบครับก็ต้องตรวจสอบว่าหลุดมาได้ยังไงมีความบกพร่องอะไรไหมซึ่งผมก็บอกแล้วว่ากระบวนการตรวจสอบมันก็มีหน่วยตรวจสอบของมันอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็สั่งไว้แล้วนะครับมันก็ไม่ใช่ตรวจสอบแค่เรื่องเดียวนะครับมันมีหลายเรื่องนะผมคงไม่ไม่คงไม่จาเป็นต้องมาบอกกันทุกทุกเรื่องนะอย่างว่าจะเกิดเสื่อมเสียต้องฟ้องด้วยนะครับท่านอันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับในหลักการนะผมก็บอกไปแล้วในหลักการว่า ไอการที่ไปดําเนินคดีกับคนนู้นคนนี้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเพดที่ให้สามารถดําเนินคดีได้ตามกฎหมายก่อนนะว่าเขาทําผิดหรือเปล่าคุณไปร้องทุกเขาเนี่ยแต่ว่าตํารวจเนี่ยนะครับก็ต้องใจกว้างาต่อถึงแม้ว่าเขาดูแล้วเนี่ยมันมีโอกาสจะไปร้องทุกได้เนี่ยเราก็จะพิจารณาแค่นี้ไม่ได้หรอกเราต้องดูว่าเจตนาเขาเป็นยังไงแต่อันที่สําคัญกว่านั้นก็คือว่าถ้าสิ่งที่ที่เขาทําลงไปใครก็ตามที่ทําลงไปแล้วมันทําให้เกิด ผลได้ผลเสียกับการดําเนินคดีอาญานะครับมีคนได้เปรียบเสียเปรียบหรือมาทําให้คดีอาญาเสียหายไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่ทําไม่ได้ก็เข้าใจกันก่อนนะมันเป็นเทคนิคทางกฎหมาย